เราคุยกันถึงเรื่องเกี่ยวกับการเงินการทองเดี๋ยวนี้ไม่ผนวกเรื่องของ sustainability ความยั่งยืนเดี๋ยวหาว่าเชยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เรามารายงานข่าวเรื่องของการที่ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยครับมีการประกาศรายชื่อหุ้นนะครับยั่งยืนหรือว่า THIS หรือว่า Thailand Sustainability Invest นะครับประจำปีนี้ปี 65 นะครับบอกว่ามีบริษัทจดทะเบียนหรือว่าบจ.นี้เนี่ยนะครับผ่านการคัดเลือก 170 บริษัทถ้าเปรียบเทียบกันกับปีที่แล้วครับเพิ่มขึ้น 44 บริษัทซึ่งปีที่แล้วเนี่ยมี 144 ตอนนี้เป็น 170 นะครับ โดยที่บอกว่าบมจ.ไทยเนี่ยบจ.ไทยหรือว่าบริษัทจดทะเบียนไทยตอนนี้เนี่ยมุ่งมั่นพัฒนาองค์กรให้เติบโตอย่างยั่งยืนนะครับคำนึงถึงการบริหารความเสี่ยงมากขึ้นรับมือกับปัญหาการเปลี่ยนแปลงด้านสังคมและสิ่งแวดล้อมเพิ่มขีดความสามารถด้านการแข่งขันให้ความสำคัญกับผู้มีส่วนได้เสียหรือว่า stakeholders นะครับทุกภาคส่วนเลยโดยทางด้านของกรรมการและผู้จัดการตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยหรือว่าดร.ภากร ปีตธวัชชัยเปิดเผยนะครับบอกว่าทางตลท.เองครับจะทำรายชื่อนี้ THSI อันนี้ทำมา7ปีแล้วนะครับปีแรกก็ปี58นะครับก็มีบริษัทจดทะเบียนเข้าร่วมแล้วก็ผ่านการประเมินเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องเลยปีนี้อย่างที่บอก170บริษัทครับซึ่งเป็นการสะท้อนนะครับถึงการให้ความสำคัญกับการดำเนินธุรกิจแบบยั่งยืนของบจ.ขณะเดียวกันผู้ร่วมตลาดทุนทุกกลุ่มเลยให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มากขึ้นไม่ว่าจะเป็นผู้ลงทุนที่มีความตื่นตัวการลงทุนอย่างยั่งยืนก็ข้อมูลนะครับด้าน ESG นะครับก็คือ Environment Social Governance ใช้ประกอบการตัดสินใจลงทุนควบคู่ไปกับผลประกอบการทางการเงินไปด้วย นอกจากนี้ครับผู้ลงทุนสถาบันโดยเฉพาะเลยกองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการก็คือกบข.ก็เอารายชื่อหุ้นยั่งยืนเนี่ยนะครับ THSI ไปใช้เป็นส่วนหนึ่งในการพิจารณาคัดเลือกหุ้นที่เขาจะลงทุนนักวิเคราะห์การลงทุนก็เอา ESG นี้นะครับแล้วก็รายชื่อหุ้นยั่งยืน THSI นี้ใช้ในการวิเคราะห์แล้วก็ให้คำแนะนำกับผู้ลงทุนนะครับผ่านบทวิเคราะห์หลักทรัพย์เพิ่มเติมไปด้วยพูดง่ายกลายเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่เขาใช้ในการพิจารณาว่าจะลงทุนหรือไม่และอย่างไรนะครับดร.ภากรบอกว่าตลท.ครับให้การสนับสนุนภาคธุรกิจด้วยการดำเนินงานนะครับด้วยความรับผิดชอบต่อ stakeholder ผู้มีส่วนได้เสียคำนึงถึง ESG นะครับวิสัยทัศน์ของเขาครับ to make the capital market work for everyone ใจความสำคัญคือ for everyone นี่แหละครับสำหรับทุกคน 170 บริษัทในรายชื่อหุ้นยั่งยืน THISI ตรงนี้แสดงให้เห็นถึงนะครับพัฒนาการสำคัญเรื่องการเปิดเผยข้อมูลด้านสิ่งแวดล้อมและสังคมก็คือ disclosure นโยบายเป้าหมายการจัดการสิ่งแวดล้อมผลการดำเนินการประสิทธิภาพในการบริหารจัดการทรัพยากรเช่นไฟฟ้าพลังงานน้ำรวมถึงของเสียหรือ waste ที่เกิดขึ้นจากผลการดำเนินการนะครับที่เกี่ยวข้องนะครับกับพนักงานชุมชนจากสังคมนะครับผ่านกระบวนการทางธุรกิจนอกจากนี้ครับบริษัทจดทะเบียนประเมินความเสี่ยงด้านการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศหรือ climate change กำหนดนโยบายมาตรการลดปริมาณการปล่อยก๊าซเรือนกระจกอย่างจริงจังอย่างไรก็ตามครับบริษัทจดทะเบียนยังสามารถพัฒนาเพิ่มเติมให้มีกระบวนการตรวจสอบเรื่องสิทธิมนุษยชนอย่างรอบด้านให้มั่นใจนะครับว่าจะไม่เกิดการละเมิดสิทธิมนุษยชนตลอดโซ่อุปทานเลยอันนี้ดร.ภากรท่านว่าไว้ ทีนี้ 170 บริษัทนะครับที่เป็นบริษัทที่ได้ THSI เป็นหุ้นยั่งยืนนะครับมี 157 แห่งครับเป็นบริษัทใน SET มีบริษัทใน MAI เนี่ย13 แห่งด้วยกันทีนี้ถ้าแยกดูเป็นกลุ่มอุตสาหกรรมที่มีจำนวนบจ.ในรายชื่อนะครับของหุ้นยั่งยืน THSI มากที่สุดนะครับ3อันดับได้แก่อะไรครับบริการ 33 บริษัทกลุ่มทรัพยากร 28 บริษัทกลุ่มอสังหาริมทรัพย์และก่อสร้าง 27 บริษัทบริษัทจดทะเบียนในรายชื่อหุ้นนี้นั่นคือ THSI มีมูลค่าหลักทรัพย์นะครับเทียบตามราคาตลาดก็คือ Market Cap เนี่ย14 ล้านล้านบาทถามว่าเป็นเท่าไหร่ของตลาดรวม 72% นะครับเมื่อเทียบกับราคาตลาดทั้งหมดเลยของ SET และ MAI อันนี้ราคาณวันที่ 3 ตุลาคมนะครับทีนี้ถามว่าวิธีการคัดเลือกเขามาจากอะไรครับก็ให้บจ.นะครับที่สมัครใจเข้าร่วมตอบแบบประเมินความยั่งยืนก็ประกอบด้วยตัวชี้วัดทั่วไปสำหรับทุกบริษัทรวม 19 หมวดตัวชี้วัดลักษณะการประกอบธุรกรรมตามนะครับ8กลุ่มอุตสาหกรรมนะครับต้องบอกว่าแต่ละกลุ่มอุตสาหกรรมเขาก็จะมีมาตรการมาตรวัดเนี่ยที่มันไม่เท่ากันเช่นกลุ่มเกษตรอุตสาหกรรมอาหารนะครับ ตัวชี้วัดเพิ่มเติมในเรื่องการจัดหาวัตถุดิบอย่างรับผิดชอบ traceability เนี่ยแหละครับความเสี่ยงจากการใช้น้ำ water footprint ถ้าเกิดว่าเป็นกลุ่มธุรกิจการเงินจะมีตัวชี้วัดด้านความปลอดภัยของข้อมูลและระบบสารสนเทศ Cyber Security การสร้างความปลอดภัยทางการเงินและก็ประกันภัยอย่างรับผิดชอบนะครับเป็นการเพิ่มโอกาสในการเข้าถึงบริการการเงินและการประกันภัยซึ่งส่วนนี้เป็นตัวชี้วัดที่สอดคล้องกับประเด็นสำคัญที่ทำให้ผู้ลงทุนนั้นเขาให้ความสนใจส่งผลต่อความสามารถในการแข่งขันระยะยาวของทางบริษัทด้วยทีนี้บริษัทจดทะเบียนที่มีคะแนนตอบแบบประเมินเนี่ยนะครับผ่าน 50% ในแต่ละมิติ มิติเศรษฐกิจสิ่งแวดล้อมและสังคมผ่านเกณฑ์คุณสมบัติที่ตลท.เขากำหนด เช่นเป็นบริษัทที่มีผลการประเมิน CGR 3 ดาวขึ้นไป ไม่เป็นบริษัทที่ถูกกล่าวโทษนะครับหรือได้รับการตัดสินความผิดจากหน่วยงานทางการมีผลกำไรสุทธิเนี่ยนะครับ3ใน 5 ปีย้อนหลังจะได้รับการคัดเลือกให้อยู่ในรายชื่อของกลุ่มหุ้นยั่งยืน THSI โดยมีคณะทำงานเพื่อการลงทุนอย่างยั่งยืนนะครับก็มีผู้ทรงคุณวุฒิในภาคตลาดทุนเป็นคนกลั่นกรองนะครับให้มีความโปร่งใสตลอดกระบวนการเลยทีนี้รายชื่อหุ้นยั่งยืนครับส่วนนี้จะใช้เป็นเกณฑ์ในการคัดเลือกนะครับสมาชิกในดัชนี SET THSI เพื่อส่งเสริมการลงทุนอย่างยั่งยืนซึ่งทางตลท.เองนะครับเขาก็มีการทบทวนสมาชิกในดัชนี SET THSI เป็นประจำในทุกๆครึ่งปีกันเลยนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือนไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆจาก The Standard Wealth กันนะครับ